สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆสุขุสุขคน มื้อนี้ยายนาสิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูปลาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายสิหมกหม้อปลากระพงเนาะจ้าพี่น้อง ปลากระพงซื้อมาจากร้านแขกเนาะค่ะสดๆเลยจ้าพี่น้องยายคั่วไว้แล้วเนาะจ้ายายก็สิตัดเป็นสองท่อนเนาะค่ะพี่น้อง หมกหม้อเนาะค่ะเนาะส่วนปลาปลาน้อยพวกนี้ ปลาพวกนี้ยายก็สิ เอาไว้ทอดเนาะค่ะยายหมักไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายสิเฮ็ดหมกหม้อปลากระพงจ้ามื้อนี้มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ยายตัดเป็นชิ้นแล้วเนาะค่ะแต่ว่าบ่ได้ผ่าหัวเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ผ่าหัวปลากระพงเนาะค่ะพี่น้อง ยายก็สิปรุงเครื่องเนาะจ้าเนาะก็สิไปเอาหม้อไปตั้งไฟเลยจ้า มาเบิ่งนำกันจ้า ยายก็สิเอาปลาใส่หม้อเนาะค่ะพี่น้องปลากระพงเนาะค่ะ ยายก็บ่เอาใส่มันทิ้งเนาะค่ะเพราะมันมัน ใส่มันบ่มีอัน บ่ดำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายก็ ตะไคร้นี่ยายก็หั่นเป็นชิ้นน้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เทิงตำน้ำเนาะจ้ะ ตำตะไคร้น้ำพี่น้อง พวกกันหอมพวก ยายก็ตำแล้วเนาะจ้ะพี่น้องมืดจักหน่อยเนาะค่ะยายเฮ็ดยามคืนตอนเลิกงานนะพี่น้องเนาะอันนี้ยายได้เม็ดพริกไทย แล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะตะไคร้แล้วก็พริกแห้งเนาะพี่น้องเนาะกระเทียมกับหอมแดงเนาะจ้ะ ยายตำแล้วเนาะจ้ะส่วนใบมะกรูดยายก็สิใส่เป็นใบเลยยายบ่ตำเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิคนใส่กันนี่นะจ้ะ จังเอาน้ำใส่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำล้างโคกใส่พี่น้อง มืดเน็ตมืดมืดเนาะพี่น้องเนาะไฟมันบ่แกงไฟหลอดหน่อยเนาะค่ะ น้ำล้างโคกใส่พี่น้อง นี่ค่ะ ใส่น้ำเนาะพี่น้องใส่น้ำกับสิมาใส่ปรุงปรุงเครื่องเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ยายของหอมอย่างรากผักซี่ยายกับตำใส่น้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะหมกหม้อปลากระพงพี่น้องยายก็สิมาปรุงเครื่องจ้าใส่น้ำปลาจ้าพี่น้องใส่น้ำปลาร้าค่ะปลาร้านัวๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะผงนัวค่ะพี่น้องขาดบ่ได้นี่ล่ะจ้าผงนัวพี่น้องคนใส่กันเนาะจ้าเนาะแล้วเราก็ไปตั้งไฟเนาะค่ะอันนี้เป็นหมกหม้อเนาะค่ะพี่น้องหมกหม้อปลากระพงค่ะสูตรยายนัดแหละพี่น้องอยากกินปลาบ้านเฮาอันนี้ฝากเข้าเจ้าซื้อเนาะค่ะปลากระพงพี่น้องยายก็เสียเอาใบบักกูดใส่เนาะค่ะเนาะโอ้ยใบบักกูดค่ะพี่น้องใบมะกรูดขาดบ่ได้เนาะค่ะมันบ่มีผักอีตูเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเครื่องเทศรากผักซี่แล้วก็เม็ดพริกไทยพี่น้องตะไคร้หอมแดงกระเทียมเนาะค่ะกับใบมะกรูดพี่น้องก็โอเคอยู่เนาะค่ะยายก็สิเอาลูกโดดใส่น้ำเนาะจ้าพี่น้องลูกโดดค่ะพี่น้องจากนั้นยายก็สิไปตั้งไฟรอเบิ่งเพิ่นสุกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะไปตั้งไฟค่ะหมกหม้อปลากระพงยายนัดสุกแล้วค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะแซ่บแล้วค่ะพี่น้องซิมเบิ่งแล้วปลานี่สุกบ่ยากเนาะค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อปิดไฟแล้วค่ะหมกหม้อปลากระพงยายนัดพี่น้องจัดการหัวเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมาเด้อค่ะเด้อมากินหมกหม้อปลากระพงน้ำยายนัดค่ะพี่น้องนี่ค่ะปลาสดดีดีพี่น้องร้านแขกเขาเจ้ามาขายเนาะค่ะพี่น้องเฮ้ยมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อบัดนี้กินข้าวน้ำกันจ้าไม่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะหิวแห้งค่ะพี่น้องหมกหม้อปลากระพงของยายนัดเนาะค่ะมืดมืดจักหน่อยเนาะค่ะเลิกงานมายามมื้อแลงไฟมันบ่ค่อยแจ้งเนาะค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายกินข้าวเจ้าเนาะจ้ะ คลิปนี้ยายนัดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้กินให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเลิกงานมาพอดีพี่น้อง หิวข้าวแห้งเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าไปสาจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า หนังขายยาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ